กัดวิ่ง อืม โอ้ โอ้ไซส์นี้สวยครับผม โอเคครับนะนะ ตัวนี้ก็มีไซส์ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นไซส์โล นี่ครับ น่าจะโลโลนิดๆอยู่ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ ตัวที่สามวันนี้ อื้อหือ ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งครับผม ไซส์เดียวกันเลย
เอาละครับก็สวัสดีนะนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้มาเจอเจอกันกับอีกคลิปของน้าหนึ่งโปรฮับฟิชชิ่งนะครับ วันนี้น้าหนึ่งก็เอาเรือมาลงห่วยแถวบ้านนะครับผม หมายนี้ก็ต่อจากคลิปเดิมเลยครับที่น้าหนึ่งเจอคอกปลาชะโดแล้วก็ได้นวดกันอยู่ประมาณ หกเจ็ดช็อตนะครับแต่ คอกนั้นคือไม่ได้ตัวไปคือมันหลุดแล้วมันก็ หนีลงน้ำลึกนะครับผมน้าหนึ่งตามไม่ทัน ถ้ามันไม่อยู่ก็แสดงว่าเออมีคนเขาได้ไปแล้วนะครับสำหรับคอกนี้ถ้าได้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมมาตีปลาป่าเล่นกันแล้วกันเพราะว่ายังไงนั้นหนึ่งก็ไม่ถนัด งานชะโดคอกอยู่แล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็มาติดตามลุ้นไปด้วยกันนะครับผมว่ามีผลงานมากน้อยเพียงไหนครับวันนี้เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อคอมโบล้วนๆนะครับผมเป็นเหยื่อของ ค่ายอื่นไม่ใช่เหยื่อของนั้นหนึ่งนะครับวันนี้เอามาใช้งานเอามาเทสให้ชมกันเล่นๆนะครับผม นี่นะครับก่อนจะมาเข้าหมายก็ต้องมาผ่านตรงนี้ก่อนนะครับเป็นป่าผือนะครับแต่ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรแถวบ้านเขาเรียกว่าป่าผือ <laughs> ต้องมุดช่องนี้ไปครับตรงนี้ก็ลงได้นะครับแต่คือฝั่งมันชันเกินไปเอาเรือลงยากนั่นหนึ่งเลยไม่อยากลงครับเลยไปจอดรถลงเรือตรงนู้นแล้วก็พายเอาครับ น้ำตื้นๆครับ เลื้อยไปเลยเหนื่อยมากครับตรงนี้ <laughs> แค่ออกหมายแค่ลงเรือมานี่ก็เหนื่อยแล้วครับผม ครับหมายนี้ก็จะบอกไว้ก่อนเลยนะครับเวลาเราได้ตัวไปตัวหนึ่งอ่ะ แล้วมันจะเงียบไปสักพักครับ นั้นหนึ่งก็ต้องพายเรือออกไปข้างนอกก่อนรอสักพักรอให้ปลามันกลับเข้ามาแล้วค่อยกลับมาตีใหม่ถึงได้ตัวครับแต่ถ้าเราไปยืนตีไปยืนย้ำอยู่ตรงนั้นคือไม่ได้นะครับคือมันหนีหนีลงน้ำลึกครับ ก็ต้องตีแล้วก็หยุดพักแล้วก็ค่อยกลับมาตีใหม่ครับถึงเจอตัว อาการปลาตัวนี้ก็คือเคยน้าหนึ่งเคยมาตีย้ำๆนะครับไม่ไม่เจอตัวนะครับคือต้องรอมันจิบต้องเห็นมันจิบ มันจิบสักก่อนครับถึงตีถึงมันถึงจะชาร์จเหยื่อ ก็ลงมาก็ซดเป๊ปซี่สีแดงก่อนเลยครับ เติมหม้อน้ำก่อนนะหม้อน้ำแห้งครับ <laughs> ไปเสร็จแล้วไปลุยกันครับ
อยู่ครับอยู่ อืม มาแล้วครับแต้มแรกครับผม เออชะโดใช้ ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ มาครับแต้มแรกครับผม โอ้ นี่ครับผม ไซส์ก็กำลังวัยรุ่นครับผมไซส์สวยๆเป็นเหยื่อคอมโบครับตัวนี้ ตัวสีเลมอนกัดดีมากน้ำใสๆแบบนี้ วันนี้มาน้ำขาวๆนะครับปลาไม่ค่อยระแวง ตีอยู่ประมาณ สองสาม ไม้โดนแล้วครับ โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม เหยื่อยางคอมโบครับสุดยอด นี่ผมเหยื่อยางคอมโบนะครับ ราคาหน้าร้านอยู่หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผม ในซองมีสี่ตัวนะครับผมแถมเบ็ด หนึ่งตัว แถมเบ็ดทุกซองครับผม วิธีเกี่ยวก็ประมาณนี้ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็เอาขึ้นมาประมาณคางนะครับเอาตรงตุ่ม แล้วก็วัดระยะเบ็ดอยู่ประมาณช่วงท้ายนะครับ เอาไว้ท้ายๆเลย action จะออกดี ครับเสียบแล้วเอาขึ้นมานี่ แล้วก็ซ่อนซ่อนตาเบ็ดนิดนึงโอเคครับแค่นี้ครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อ อู้ หืม ใหญ่นะตัวนี้ อืม อืม ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งครับผม ไซส์เดียวกันเลย อืมดิ้นใหญ่ ดิ้นใหญ่ ไอ้ป๊อกนะตัวนี้ กัดสีเดิมนะผมตอนแรกมันตามมันถึงตรงนี้ แล้วตีซ้ำเข้าไป ตัวนี้เจ็บไม่เยอะน่าเลี้ยงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองกลับไปเลี้ยงที่บ้านดูครับ นี่ครับไซส์เท่าแขนเนี่ยครับ เฮ้ยจะดิ้นจะดิ้นเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายจะไปเลี้ยงจะไปเลี้ยง ไปกินไก่ เค เอฟ ซี ที่บ้าน <laughs> ไปว่ากินไก่ เค เอฟ ซี เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวปลดก่อน อันนี้ติดแค่ปากนิดเดียวครับโอกาสรอดหน้าหน้าหน้าสูง นี่ เป็นไอ้ป๊อกนะครับ ไซส์เท่าแขนนะครับผม นี่ เฮ้ยมันกัดสวิง นี่ครับ ลองดูครับมันจะรอดหรือเปล่าถ้ารอดก็คือเอาไปเลี้ยงที่บ้านกัน ไซส์กำลังน่าเลี้ยง โอ้ยเนี่ยมันมาขึ้นอย่างเงี้ย โอ้ยเนี่ยมันมาขึ้นอย่างเงี้ยมันมาขึ้นใกล้ๆเนี่ย ไซส์ใหญ่มันมีนะครับเนี่ย แต่เราไม่เห็นไม่เห็นมันขึ้นไกลๆชอบมาขึ้นอยู่ใกล้เรือ กัดวิ่ง อืม อืมไซส์ไหนเอ่ย มุดบัวอยู่นี่ โอ้ โอ้ไซส์นี้สวยครับผม โลนิดๆครับ เอาวิ่งกันครับผม อืมโอ้โอ้ บัวบัวบัว อืมไซส์นี้แรงดีอยู่ครับ เออ ดู ตัวที่สามวันนี้ครับเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆพอดีฝนมันจะตกแล้วอากาศมันเย็นมันเลยขึ้น โอเคครับนะนะตัวนี้ก็มีไซส์ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นไซส์โล นี่ครับ น่าจะโลโลนิดๆอยู่เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับตัวที่สามวันนี้ มาครับ เดี๋ยวลุยกันต่อตัวนี้เป็นกัดเหยื่อ combo นะครับผม ตัวสีเลมอนเกือบนึกไม่อึก <laughs> เกือบนึกไม่ออกเกือบซวยแล้ว <laughs> โอเคครับ ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยครับเดี๋ยวลุยกันต่อ เหมือนฝนกำลังจะมาครับอากาศเย็นๆปลาขึ้นดีครับผม มาครับลุยกันต่อครับ